ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Japlesaiha นะคะเนาะก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อ่านะคะ ให้มาดูนะคะ เอ่อพัดลมอะไรคะเนี่ยเขาเรียก
พัดลมไอเย็นครับ
พัดลมแอร์เย็นนะคะ พัดลมแอร์เย็นนะคะเพราะว่าที่บ้านมีพัดลมธรรมดาแล้วนะแต่แต่ท่านก็ให้เหมือนเดิมนะคะ หนูบอกว่ามีพัดลมอยู่นะคะ แต่ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็บอกว่าไม่เอาจะเอาพัดลมแอร์เย็นนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาดูหลายหลายหลายแบบหลายสไตล์นะคะ นี่นะคะ ก็เลยให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีดูด้วย ท่านก็บอกว่าชอบตัวนี้นะคะ ชอบตัวนี้มันเป็นระบบแบบไหนคะ ใส่น้ำแข็งเหรอคะ
เป็นระบบสัมผัสครับ
ระบบสัมผัส
ใช่ครับ
อืม ระบบสัมผัสนี่ไงเปิดแล้ว
ครับแล้วก็มีระบบตัดไฟอัตโนมัติในกรณีที่มันช็อต
อ๋อค่ะ
เราสามารถเช็คระบบได้ครับ
อ่า
ตัวนี้ค้างครับ
เราต้องเปิดยังไงก่อนแรกๆคะเราเปิดตัวไหนก่อน
ตัวนี้ครับ
กดตัวนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
กดปุ๊บแล้วไปยังไงคะบัดนี้
นะครับ กดปุ๊บ
กดปุ๊บ
มันก็จะเปิดทำงานขึ้นมาครับ
แล้วเราจะเลือกเบอร์แบบไหน
ตัวนี้ครับ speed ครับ ได้สี่ระดับ
อ๋อ ขึ้นขึ้นลงลงอ๋อ เป็นกดเหมือนพัดลมธรรมดาค่ะ
ครับได้สี่ระดับใช่ครับตัวนี้เป็นตัวสวิง
ตัว
ซ้ายขวาครับ
อ๋อ ให้มันหมุนไปหมุนมา
ใช่
โยกไปโยกมา
ครับ ตัวนี้คือตั้งเวลาครับ ตั้งได้สูงสุดแปดชั่วโมง ตั้งเวลาปิด
อ๋อ
ตั้งเวลาเปิดได้
อ๋อค่ะ แต่ถ้าเราไม่ตั้งมันก็เปิดอย่างนี้ทั้งวัน
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ แล้วตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้คือตัวที่เราจะใส่น้ำครับ
ใส่น้ำแข็งบ่
ครับ ตัวนี้ใส่น้ำ
เราต้องเปิดไหมต้องกดไหมไหน
ต้องกดครับ แต่ต้องใส่น้ำก่อนถ้าเรา
อ๋อใส่น้ำแล้วค่อยกด
ถ้าเรากดตอนนี้มันก็ไม่ทำงาน
อ๋อ มันก็ไม่ทำงาน
ใช่ ตัวนี้
อ๋อ ดึงออกมาแบบนี้
ก็ใส่น้ำครับ
ดึงออกมาแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำนะคะ
ใส่น้ำได้เลย
ดูใส่น้ำ
แล้วก็ไปแช่ตู้ แช่ตู้เย็นครับ
อ๋อ ตัวนี้ไปแช่ตู้เย็น
ใช้แทนน้ำแข็งได้
อ๋อ ตัวนี้ใช้แทนน้ำแข็ง
ครับ
ตัวนี้แถมเหรอฮะ
ใช่ครับ แถมมันมีมาสองอันแล้วก็
อ๋อตัวนี้แถมนะคะไปแช่ในตู้เย็น
ถ้าเราไม่กดเราก็มีรีโมทครับ รีโมทก็มี
รีโมทกดยังไงคะ
ก็เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ มันจะตัวหนังสือเหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ครับ เหมือนกันเลย
อ่า โอ้ยเย็นมากๆเลยค่ะ เย็นมากๆเลยนะฮะ อืม อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้คือเราเช็คว่าระบบตัดไฟในกรณีที่มันช็อตมันทำงานไหมครับ
อ่า
ตอนนี้เรากดอะไรไม่ได้แล้วมันตัดไปแล้ว
อ๋อ ตัดไปแล้ว
ครับ นอกจากเราจะถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่มันถึงจะทำงาน
อ๋อ ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่เขาจะทำงาน อ๋อ ถอดปลั๊กมันก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็กดได้
ใช่ครับ
อ่า โอ้โห ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่ซื้อแอร์นะคะ แอร์ โอ้ยขอยก็ลืมหมดละแอร์อย่างน้อยเนี่ยว่ามาอีกเด้อ
ไอเย็นครับ ไอเย็น
อะ
ไอเย็นครับ
แอร์ไอเย็น โอ้ยบ่เคยมีพี่น้องค่ะ เออ Japlesaiha ก็ไม่เคยมีเนาะก็เรียกไม่ถูก แอร์ไอเย็น แอร์ไอเย็นเนี่ยเพิ่นว่า โอ้เย็นมากๆค่ะพี่น้องค่ะเงียบด้วยเนาะเสียงเงียบมากๆเลยนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะเพราะว่าเอ่อโทรมาหาเจเปิ้ลตั้งแต่เช้าเลยนะคะบอกว่าเจเปิ้ล อ่านะคะก็ไปซื้อพัดลมมานะคะเพราะว่าเอ่อก็เป็นของขวัญนะคะของขวัญก็คือทำบ้านเสร็จแล้วนะคะทำบุญบ้านหรือขึ้นบ้านใหม่นะคะเนาะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่โทรมาหานะคะติดต่อมาหาเจเปิ้ลสายฮาแล้วก็มอบของขวัญแล้วก็มอบสิ่งดีๆนะคะความเย็นคือพัดลมนะคะขอให้ท่านมีความสุขความเจริญและมีแต่ความร่มเย็นแล้วก็เย็นเหมือนพัดลมตัวนี้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อ่านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะดีใจมากๆเดี๋ยวกลับไปเปิดพัดลมนะคะเย็นๆที่บ้านก่อนนะคะตอนนี้เราก็ให้เอ่อเจ้าของนะคะร้านตรวจสอบดูก่อนว่าเอ่อเป็นยังไงบ้างใช้ได้หรือเปล่านะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวนี้ถอดได้นะครับ ตัวนี้ถอดได้
ขอถอดมาทำอะไรคะทำ
ถอดทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดตัวไหน
ตัวนี้ครับ
อ๋อมันเปลี่ยนได้อยู่ป่ะนี่
ตัวนี้ อะไรครับ
อันนี้เปลี่ยนได้ไหม
ตัวนี้เปลี่ยนได้ครับแต่ว่า มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับตัวนี้เพราะมันใช้ได้นาน
อ๋อตัวนี้ไม่มีปัญหาอ๋อใช้ได้นาน
ตัวนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่กระดาษนะครับมันเป็นเปลือกไม้
อ๋อไม่ใช่กระดาษ โอ้นึกว่าเป็นกระดาษเอาเปลือกไม้
เราเอามาล้างแล้วเราก็ไปตากแดดแห้งแล้วเราก็มาใช้ใช่ครับใช่
จะเอาล้างล้างขี้ฝุ่นนะเนาะ อ๋อขี้ฝุ่นเราก็ล้างแล้วก็เปิดแอร์ อืม
เวลาเรากดตัวนี้น้ำมันจะไหลผ่านตัวนี้ครับลงไปมันจะดูดเอาความเย็นของน้ำ
อืมค่ะ
ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปได้ป่ะนะ ค่ะ เราก็ได้พัดลมใหม่กันแล้วนะคะขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ